สวัสดีครับ ผม Nattapark Posri รหัสนักศึกษา 5310063101 สำหรับคลิปนี้ครับก็จะเป็นการแสดงภาพฉายของตัวประคองหน้านะครับ เริ่มจากเปิดชิ้นงานของตัวประคองหน้าครับ จากนั้นก็ ไปที่ไฟล์แล้วก็ Make Drawing from Part เพื่อที่สร้าง ภาพฉายนะครับ เลือก กระดาษที่ต้องการนะครับ จากนั้นก็ เลือก ฟอนต์นะครับ เลือกด้านหน้าครับ กับ top นะครับด้านบน แล้วก็เลือก Isometric นะครับ ภาพ3มิติ ปรับให้เป็นแบบเชดนะครับ ส่วน ภาพฉายก็ให้เป็นHidden Line นะครับ ให้มันเห็น ด้านหลังด้วยนะครับ ต่อมาครับก็จะสร้าง Center Line นะครับ โดยการเลือกนี่ครับ Center Line เลือก ที่จะสร้าง Center Line นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากสร้าง Center Line เนี่ยก็จะเป็นการกำหนดขนาดนะครับ ขอจัด รูปแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ต่อมาก็จะเป็นการกำหนดขนาดนะครับ ไปที่ Model Item นะครับผม เลือก Dimension 3 ส่วนนี้นะครับ แล้วก็กดโอเค นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ จัดให้สวยงามนะครับ ลบในส่วนที่ไม่ต้องการออกไปนะครับ ครับ บางชิ้นส่วนยังไม่ให้ขนาดผมก็จะให้ขนาดมันนะครับ ครับก็ <coughs> หลังจากกำหนดขนาดที่เหลือเสร็จก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ และต่อมาครับผมก็จะใส่ ขนาดสวมนะครับ ครับไปที่Tolerance นะครับ เลือกแบบ fit นะครับ แบบพอดีสวมพอดีนะครับ เลือก clearance ครับ ต่อมาก็เลือกขนาด clearance นะครับ ก็จะเป็น H6 กับ H6 นะครับ ต่อมาที่ชิ้นนี้บ้างครับ เหมือนกันครับ ทำให้ครบทั้ง3อันนะครับ ครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นขนาด clearance นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการใส่ ตาราง material นะครับ ไปที่ insert นะครับ แล้วก็ table แล้วก็ bill of material นะครับ part only นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ บอลลูนนะครับ บอลลูนเลือกที่ ชิ้นนี้นะครับ โอเค ก็จะเสร็จสิ้นนะครับ